สวัสดีครับ วันนี้ผมอัปเดตถนนนะครับตั้งแต่สี่แยก ขณะนี้ผมอยู่ที่ซอย 14 นะครับโชคสมาน 5 ก็จะไปข้างหน้าครับ ถนนที่ตัดใหม่ครับ จะมีสะพานล่าง ลอด หลังรถไฟนะครับ ก็วันนี้วันที่ 15 สิงหาคม 2559 นะครับ ก็เราไปดูเลยนะถึงไหนแล้วขณะนี้ เอานะครับ ก็จะมีแมคโครกำลังทำงานอยู่นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จเร็วๆนี้นะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ซอย 14 นะครับ ตรงไปจะเห็นว่าไฟแดงฝั่งโน้นจะเห็นนะว่ามีลักษณะ มีการจอด มีการไฟแดงอยู่ นี่นะครับ
ตรงนี้ก็วันนั้นเขากินน่ะเขาเว้นขึ้นมาเดียว
โอ้โห
ไม่
น่าจะไหม้นะครับ
ไม่อะ
นี่นะครับ ก็เห็นลักษณะเขากำลังทำอยู่ ก็ประมาณสัก 80% นะครับ นี่ขณะทำอยู่แล้วเบี้ยขณะนี้ก็พยายามทำให้มันลักษณะนะครับ ทางขึ้นไม่ชันเกินนะครับ รู้สึกว่า เราเข้าไปดูแล้วเป็นไงบ้างใกล้ๆนะครับ บรรยากาศบริเวณนี้ก็จะเอา คูระบายน้ำ ให้ต่ำลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ โอ้โห ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาท่อเก่าออกไปนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว 80% นะครับ ก็ เดี๋ยวกำลังปรับถนนหนทางอยู่นะครับ แล้วก็ ทางขึ้นจะไม่ชันเกินนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะเขาจะเอาที่คู ระบายน้ำที่สูงนะเอาออกลงไปนิดนึงนะครับ ให้มัน ใช้รถขึ้นได้นะครับ ท่อประปาก็ลงไปข้างล่างนะครับ นี่ครับแมคโครกำลังทำนะ ปรับถนนให้มันดีขึ้นนะครับ อ๋อใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คูระบายน้ำครับอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ วางท่อวางอะไรให้เรียบร้อยแล้วท่อประปา นี่นะครับ ก็ถือว่าได้ 80% นะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ใช้กัน แมคโครกำลังปรับให้มันถนนให้มันแบบ smooth เรียบราบนะเพื่อที่จะ แต่ว่าฝั่งบนข้างบนบนรางรถไฟก็คงจะเสร็จแล้วนะครับ ไม่ยากแล้วนะครับ นี่นะครับทำดีมากครับโครงการนี้นะครับทำให้ประชาชนฝั่งทั้งสองฝั่งครับ ไปมาสู่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องไปอ้อมถนน สะพานสัจกุลครับหรือว่าสะพานหน้าสถานีตำรวจหาดใหญ่นะครับ รอข้างบนครับ ได้ข่าวว่าขยายนะครับ ขยายเป็น นะครับ นี่ครับ จะขยายเป็น2ราง3รางนะครับ ฝั่งโน้นจะมีรถมาด้วยนะฮะ เอาเดี๋ยวมาดูนะฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ว่าถึงไหนแล้วนะนี่ฝั่งที่ตรงข้ามกันนะครับ นี่ครับตรงข้ามกันก็นะครับประมาณนี้เหมือนกัน พยายามปรับผิวดินอยู่ ก็ถือว่า ยังสวยงามนะข้างหน้าฝั่งนู้นก็จะเป็นไฟแดง traffic light นะครับไฟแดงไฟเขียวไฟแดง พอต่อไปก็ตรงเป๊ะเลยนะครับตรงไปก็จะมี สี่แยกอีกสี่แยกหนึ่งก็เป็นสี่แยกนี่สี่แยก โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับตรงไปฝั่งนู้นก็เป็นสี่แยก ไปรษณีย์หาดใหญ่นะครับแล้วก็หรือว่า สถานีทีวี ช่อง 11นะครับ ก็ถือว่าเร็วๆนี้นะก็จะเสร็จแล้วนะครับก็ประชาชนทั้งสองฝั่งจะได้ใช้กันนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งดีนะสำหรับโครงการนี้ ต้องมีการปรับรางรถไฟใหม่นะครับ โอ้นี่ครับ ไมโคร กำลังปรับผิวดินให้มัน สวยงามนะครับวางท่อประปาใหม่ ท่อระบายน้ำใหม่ด้วย ก็ที่พื้นจะเทคอนกรีตก่อนนะครับแล้วก็ค่อยวางท่อ ซีเมนต์ ก็ตรงท่อดังเป็นลักษณะเป็นท่อประปาเก่านะครับ บริเวณนี้คงจะเป็นนะครับท่อระบายน้ำใหม่นะครับมันอ้อมหลังไปเลยนะฮะเนี่ย ทั้งสองฝั่งให้ไหลเป็นทางเดียวกัน ก็ใกล้แล้วนะครับโครงการของเขา ผมจำไม่ได้แล้วกี่วันนะครับโครงการนี้นะครับ ก็ถือว่าเอื้อเฟื้อต่อประชาชนมากนะครับเส้นนี้ ก็คงจะมีเสาไฟฟ้าเสา สองทางด้วยครับที่ตั้งอยู่นะครับที่มีน็อตเรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณบัสด้วยนะครับ นะครับก็มันสูงเกินไปนะต้องเอานี่ลงมาเล็กน้อยนะเพราะว่าจะทำให้รถจะได้ไปเร็วขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม Channel RL ด้วยนะสำหรับอัปเดตถนนนะหนทางต่างๆนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ